ส่วนเรื่องในสภาฮะเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นที่เผ็ดร้อนดุเดือดนะ เป็นการดุเดือดช่วงสั้นๆเพราะว่ามีการตอบโต้กันทางการเมือง นั่นก็คือช่วงที่ท่านรองประธานภราดรทำหน้าที่ด้วยนะ ปรากฏว่ามีการโต้เถียงกันระหว่างรัฐมนตรีช่วยคลัง
อา
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ค่ะ
นะ
ให้ระมัด
เมื่อวานนี้ก็เข้าไปชี้แจง
ระวังคำพูด
นะเรื่อง
นะครับ
ร่างกฎหมายวินัยการเงินการคลัง
ไม่มีนะครับที่ผมบอกว่าไม่
นะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร
เรื่องความ
นะเป็นคนอภิปรายเสนอฮะ
ชี้แจงชัดเจนแล้ว
ท่านประธานครับ
ปรากฏว่าการอภิปรายบางส่วนเนี่ยก็
ถอนคำว่าระวัง
ติดลม
ครับ
อืม
พูดแบบนี้
นอกจากเนื้อหาของกฎหมายแล้วก็ไปโจมตีรัฐบาลปัจจุบันด้วย
เป็นคำหยาบ ปากเป็นคำหยาบเหรอครับ
ค่ะ
ไม่คำนึงถึงเรื่องวินัยการเงินการคลัง
ใช้ก่อนก็ได้
อ
นะ
ครับเพราะว่าผมคิดว่า
า
แต่ใช้คำรุนแรงกว่านั้น
ค่ะ
รัฐมนตรีจุลพันธ์เนี่ยก็เลยลุกขึ้นตอบโต้ชี้แจงฮะ
เมื่อ นี้ท่านรัฐมนตรี
แล้วก็เป็นการปะทะคารมกัน
บอกว่าเอ้ยไม่ใช่
นะ ถึงขนาด
ว่า
นะ
ขอโทษ
ถามกันเรื่องอวัยวะบางส่วนด้วย
อา
ทีนี้
จนกระทั่งรองประธานภราดรเนี่ย
เลย
ต้องทำหน้าที่นะ
มันมี
อืม
มาเจอกับสถานการณ์ขัดแย้งงานใหญ่เลย
ต้องยุติ
ในส่วนของเงินนอกงบ
ต้องยุติความขัดแย้ง
แล้วก็ เพิ่งขึ้นมาเป็นรองประธานด้วย
เออ
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงนั้นฮะ
ค่ะ
นะครับ
ไปมาไม่จบนะครับนะ
ท่านประธานครับ ใช้สิทธิ์เสียหายนะครับ
เชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
ประเด็นแรก ท่านวิโรจน์ให้ระมัดระวังปากขอโทษให้ระมัดระวังคำพูดนะครับผมเองต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับ ไม่มีนะครับที่ผมบอกว่าไม่ระมัดระวังเรื่องความโปร่งใส ผมชี้แจงชัดเจนแล้ว
ท่านประธานครับ ขอประท้วงท่านรัฐมนตรีครับขอให้ถอนคำว่าระวังปากครับพูดแบบนี้สภาไม่ได้นะครับ
ปากเป็นคำหยาบเหรอครับ ปากเป็นคำหยาบเหรอครับ
เชิญเย็น
ท่านประธานวินิจฉัยก่อนก็ได้ครับเพราะว่าผมคิดว่าประเด็นนี้ท่านประธานควรจะวินิจฉัยครับ
ท่านประธานวินิจครับ
เมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีบอกว่าให้ระวังปากแล้วก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ก็แปลว่าท่าน
ขอโทษครับขอโทษ
ไม่ได้พูดนะครับท่าน
ผมจะใจเย็นลงขอโทษครับท่านพูดให้ผมเสียหาย
ทีนี้ท่านประธาน ท่าน
ประเด็นแรกเลยความโปร่งใสมันมีอยู่แล้วก็บอกแล้วว่ากระบวนการทั้งหมดในส่วนของเงินนอกงบประมาณจะต้องผ่านพรบการจัดซื้อจัดจ้างท่านต้องฟัง
รัฐมนตรีใจเย็น
นะครับไม่ใช่ว่ามาพูดให้ผมเสียหายว่าเอาแต่ความสะดวกแต่ไม่เอาความโปร่งใส แล้วบอกว่าอย่ามาใช้อะไรนะจอมปลอมเนี่ย เอาท่านพูดอย่างนี้ได้ยังไง ผมเองต้องเรียนว่าผมเองเนี่ยทำงานในคณะกรรมาธิการงบประมาณผมทำงานในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรมากับท่านน่ะ ท่านพาผมจอมปลอมตอนไหน ท่านมาคุยกับผม
ครับท่านรัฐมนตรีพอสมควรครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไป
เออ
ไม่จบนะครับ
ช่วงเวลาสั้นๆแต่ตึงเครียดอยู่นะ
ระวังปาก
ท่านรัฐมนตรีครับ
คำนี้
ประเด็น
มันเป็นคำหยาบเหรอ
ท่านวิโรจน์
คำว่าปากเนี่ย
ให้ระมัดระวัง
มันเป็นคำหยาบเหรอ
ให้ระมัดระวัง
ไม่ได้พูดอวัยวะอื่นซะหน่อย
นะครับ
ใช่ไหม
เองต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับ
คุณภราดรก็
ไม่มีนะครับที่ผมบอกว่า
คุมเกมก็ใช้ได้นะ
เรา
ผ่อนคลายสถานการณ์ไปจนได้นะ
<laughs> ต้องใช้ความนิ่งหน่อย
ท่านเหมือนกับอันนี้แล้วนี่ท่านเมื่อกี้ท่านก็บอกว่าอันนี้เลยแล้วสุดท้ายก็ขอโทษ
ถอนคำว่าระวังปากครับ พูดแบบนี้สภาไม่ได้นะครับ
ใช่ไหมก็ผ่านสถานการณ์ไปได้
เออ ค่ะ
นะถ้าเกิดว่า ผิดจังหวะไปนิดหนึ่งนะถ้าเกิดรองประธานทำหน้าที่ประธานขนาดนั้น
อือฮึ ค่ะ
ผิดจังหวะไปนิดหนึ่งนะความเห็นผมนะ
ใช่
สถานการณ์จะไม่เป็นแบบนี้จะบานปลายไปกว่านี้
บานปลาย บานปลายค่ะ
เพราะมันมาคุมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนคุณภราดรเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ที่ชอบยุให้คนทะเลาะกันนะ นึกออกไหม
<laughs>
โอ้โหงานนี้สภาลุกเป็นไฟเลย
อาจจะได้อีกคอนเทนต์หนึ่งก็ได้นะ
ก็บอก
เอาคุณต้นอย่างนี้นะไปเป็น
เงินนอกงบประมาณ
รับรองจะไม่ใช่แบบนี้จะกลายเป็นอ๋อนี่ก็ขึ้นมานี่ก็ขึ้นมานะ
เออเออ เออเออค่ะ
ไม่ใช่
คือท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์เนี่ยก็ขึ้นแล้วเมื่อกี้
สะดวก
นะ
ค่ะ
ไม่เอา
แต่ขึ้นแล้วลงเป็น
อืม
นะขึ้นแล้วลงเป็น
อย่ามาใช้
ค่ะ
ขึ้นมาชี้แจง
ปลอมเนี่ย
ว่าเนี่ยคุณพูดอย่างเงี้ยมันกระทบ
พูดอย่างนี้ได้
อืม
ซึ่งมันก็กระทบจริงๆนะ
ผมเองต้องเรียน
เพราะไปบอกว่าไม่คำนึงถึงเรื่องนี้เลยนะไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ได้
การงบประมาณ งานในส่วน
แล้วมีประโยคอีกประโยคหนึ่งด้วยเมื่อสักครู่นี้
ท่านว่าผมจอมปลอม
นะ จนในที่สุดสถานการณ์ก็คลี่คลายนะ
ท่านมาคุยกับผม
แล้วก็เมื่อวานนี้การลงมติ นะร่างพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ
ให้แผน
คุณวิโรจน์เนี่ยเสนอ
ที่เกี่ยว
ผมวิโรจน์
แล้วก็ร่างนี้ครม.รับ
นะครับ ผู้แทนราษฎร
ไปพิจารณาก่อนแล้ว
บัญชีรายชื่อ
อืม
เอากลับมาสู่สภาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ได้อ่าน
ในที่สุดเมื่อวานนี้เป็นการเอากลับมาสู่สภา
ที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่รัฐบาล
แล้วในที่สุดก็มีการลงมติ
นี้นะครับ
นะลงมติสุดท้ายที่ประชุม
นี้คงจะเอารัฐ
143 ต่อ 245 คือรับแค่143ไม่รับ 245ก็เท่ากับว่าที่ประชุมไม่รับหลักการ
สภาแห่งนี้ ชิกสภาผู้แทน แล้วยังมี
ก็เป็นอันตกไป
ในการที่จะเปลี่ยนการตัดสิน
ค่ะ
คือฝ่ายรัฐบาลไม่เอาด้วย
ว่าหลักการสำคัญในการ
อืม
นะอันนี้คือการประชุมสภาเมื่อวานนี้
นี้เนี่ย
ในการ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีกฎหมายอื่นนะที่น่าสนใจ
จากหน่วย
แต่ทีนี้เหตุการณ์นอกสภานอกห้องประชุมสภาครับ
จริงต่อที่
เมื่อวานนี้ มีผู้ใช้ TikTok นะท่านอาจารย์อัศวลักษณ์ ราชพลสิทธิ์ฮะ
ค่ะ
ท่านได้โพสต์คลิปนี้ คือท่านไปสภานะแล้วท่านไปเห็นแบบนี้ฮะ
ค่ะ
ท่านก็เลยแอบถ่ายไว้ อันนี้ไม่เห็นหน้านะครับเพราะฉะนั้นเราเลยขออนุญาตมาเผยแพร่เพื่อประโยชน์สาธารณะ
โอ้โฮ ค่ะ อืม
เพราะนี่คือสถานที่ราชการ
ด้วย แล้วก็มีป้ายห้ามชัดเจนตรงนั้นด้วยค่ะ
เห็นไหม ป้ายห้ามสูบบุหรี่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่นี่ดูดบุหรี่ไฟฟ้านี่ควันขโมงเลยฮะ
ห้ามสูบบุหรี่นี่หมายถึงบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะ
บุหรี่ไฟฟ้านี่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วด้วย
ใช่ แล้วอย่าไปตีความว่า อ้าว ไม่ใช่บุหรี่มวนนะ
จริงๆเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผิดกฎหมายอยู่แล้วด้วยนะ
<laughs> ยังผิดกฎหมายด้วยค่ะ
แล้วนี่คือสภานะสถานที่ออกกฎหมายนะ
โอ้โฮ
แต่จำได้ไหมมันมีภาพของสสพรรคส้มอ่ะ
มุมระเบียงก็มีป้ายห้ามเหมือนกันว่าห้ามสูบ
ก่อนหน้านี้ที่เคยสูบอะไรแล้วเป็นข่าวอ่ะ
ก็ ค่ะแล้วก็เป็นบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะ
บุหรี่ไฟฟ้าแล้วครั้งนี้เป็นคนนี้ฮะ
โอ้ ผู้หญิงด้วยค่ะ
เข้าใจว่าไม่ใช่สสนะ
ไม่น่าใช่ค่ะจากการแต่งตัว
แต่ดูแล้วน่าจะเป็นสนับสนุนพรรคการเมืองบางพรรคหรือเปล่า
อื
ดูแล้วเนี่ย
ม ๆ ๆ ๆ
เราก็ไม่รู้นะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้
แต่คือมีแบบนี้ด้วยฮะจริงๆสภาถ้าอยากตามไปดูวงจรปิดดูได้นะ
ค่ะ
ไปดูวงจรปิดได้เลยว่าเป็นใคร
เอาผิดได้เอาผิดได้เลยใช่
จะได้เอาผิดนะเพราะผิดกฎหมายนะ
น้องเชื่อว่าเดี๋ยวมีกล้องอีกมุมหนึ่งออกมาแน่นอน
มีแน่นอนเนี่ยดูแค่นี้ก็รู้แล้วให้แม่บ้านดูยังรู้เลย
ค่ะ อืม
แม่บ้านสภารู้หมดแล้วว่าจุดไหนเป็นจุดไหน
ค่ะ
นะ แล้วก็เมื่อวานนี้การประชุมสภาเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายสุราด้วยไง
อืม
นะเมื่อกี้บุหรี่ไฟฟ้าเรื่องสุราเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะ
ก็มีร่าง กฎหมายชื่อก็คือร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตแต่เนื้อหาก็คือเรื่องสุรานั่นแหละ
ค่ะ
มีมาจาก
อีกอันนึงครับเป็นปัญหาจริงๆเนี่ยก็
3พรรคนะ มีมาจากคุณเท่าพิภพ
เยอะก็
อืม
พรรคประชาชน
คือเรื่อง ทำดื่มเองที่
ค่ะ
นะแล้วก็มีมาจากคุณสิริวัลปราศจากศัตรูพรรครวมไทยสร้างชาติ
บ้าน ไม่ใช่การ เรียกอย่างนี้ครับ เป็นข้อกังวลของเพื่อนสมาชิก
แล้วก็มีอีกร่างหนึ่งมาจากพรรคเพื่อไทยคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติฮะ
แรกเลย สไลด์
เสนอฮะ
เสนอจึงมีหลักการสั้นๆการแก้ไขเพิ่ม
3ร่างเมื่อวานนี้ เนื้อหาก็คือเกี่ยวกับสุรา
สัมปทานมิตพุทธศักราช 2560
นะ แล้วปรากฏว่าการอภิปราย นะแต่ละท่านเนี่ยก็มีการอภิปราย คุณเท่าพิภพ นะก็นำเสนอหลักการและเหตุผล นะที่มีการท้วงติงประเด็นเรื่องความปลอดภัย นะการผลิตสุรากรณียาดองมรณะนี่มันคนละเรื่องกัน
อืม
เดี๋ยวลองไปฟังเท่าพิภพดันอีกรอบหนึ่งนะกฎหมายฉบับนี้นะ
ค่ะ
นี่ครับแต่อีกอันนึงครับที่เป็นปัญหาจริงๆเนี่ยก็คือ ที่พูดกันเยอะก็คือเรื่องการทำดื่มเองที่บ้านนะครับโดยที่ไม่ใช่การค้าเนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้ครับมีหลายเหตุผลที่เป็นข้อกังวลของเพื่อนสมาชิกครับอย่างแรกเลยว่าจะปลอดภัยหรือไม่ผมขออนุญาตขึ้นสไลด์ครับท่านประธานมีภาพหนึ่งครับก็เป็นนี่ครับก็มาจากเพจสุราไทยครับของ อาจารย์เจริญเจริญชัยนะครับซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ฟู้ดไซน์แล้วอันนี้เป็นความรู้ทั่วไปครับอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นครับว่า